เริ่มอธิษฐานนะ สัพเพสัตตา สทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบชีวิต ด้วยการปล่อยปลา เพื่อเป็นการต่ออายุ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้รับอานิสงส์ในการให้ชีวิต ขอให้เป็นผู้มีสุขภาพดี มีความสุข ร่ำรวยตลอดกาลเทอญ สาธุ เอาปล่อยบัดนี้
ไม่เป็นไร ปล่อยเลย ปล่อยลูกปล่อย โอ้ เราหลอดมาหอดพี่เนาะ ซื้อแต่ก่อนเที่ยงพุ่นเด้นี่
เลี้ยงดีมีงามได้หลาย
ปล่อย ปล่อยปลาดุกเดี๋ยวไม่ต้องปลาดุก
โอ้ มีแต่ตัวงามๆ คักๆ สาธุ สาธุ